สวัสดีครับ วันนี้ก็ลงไปสองคลิปเนาะครับ แต่เจ๊าก็ลงหนึ่งคลิป วันนี้ก็ลงแหมหนึ่งคลิปเนาะครับ สวัสดีต๋อนแลงเนาะครับ ป้อแม่ปี้น้องเอาหยังมากิ๋นแลงบ่ครับ ปอดีน้องซุนฮีกลับจากร้านเนาะ ปะเปิ้นขายหน่อไม้ไร่ครับ นี่บ่ใจ้หน่อไม้อัดนะครับ หน่อไม้ไร่สดๆ นะครับ บ้านน้องซุนฮีออกแล้วนะครับ นี่ครับ หน่อไม้ตี้บ่ตันได้ต้มจะกะโล 20 บาทนะครับ แปงบ่แปงกึ๊ดผ่อเต๊อะครับ หันเปิ้นต้มขายเนาะครับเนาะ ก็เลยกึ๊ดได้ในตู้เย็นมีป๋าจ่อม ก็เลยมายำป๋าจ่อมครับ แล้วก็ซื้อผักกาดมาตวยเหีย จอล่วงผักกาดนะครับ จอล่วง แล้วก็ต๋ำน้ำพริกตวยเหีย ปลาทูแดงตวยเหียครับ เหมาะนะครับ ของกิ๋นเมืองเฮานี่ครับ แอ๊บข้าวแอ๊บใหญ่เหมาะ <laughs> ปอดีบ่ได้ถ่ายทำผ่อนะครับ ปอดีกลับจากไอ้ร้านแล้วก็กลับมาบ้านว่าจะถ่ายตึกครับ ปอดีลูกบ่าวสองคนลึก ปอดีช่วงนี้ก็อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ ลูกบ่าวคนเก๊าก็สีอันเป๋นเมื่อยเป๋นไข้ก็เลยขัดแม่มันก็เลยบ่ได้ถ่ายสักกำเนาะ เสียงจอแจ๊จอแจ๊ตวย อย่างป้อแม่ปี้น้องหันกู้เตื้อเนาะครับเนาะ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นครับ อิดเหนื่อยเหมือนกั๋น เดี๋ยวก็ไปขายจิ๊นหมูแหมเมาะนะครับ ช่วงนี้น้องซุนฮีพักผ่อนนะครับ <laughs> นี่ตางร้านก็โทรมาหาแหมเมาะนะครับ ป๋าจ่อมของกิ๋นอันปื้นเมืองของเฮาครับ ตางเหนือเนาะ กิ๋นกับหน่อไม้ไร่นี่มันเปิงนะครับ เหมาะ วันนี้น้องซุนฮีเลือกใส่ไอ้มะเขือแจ้นะครับ มันแบบเมืองๆ เลย จอล่วงผักกาดวันนี้บ่มีลูกมงลูกหมูอะ ขายเสี้ยงหมดแล้ว มากึ๊ดอยาก อื้อหือ น้องซุนฮีก็ลืมบอกไปนะครับ ขอสุมาอภัยตวย จ้วยกั๋นนะครับ พอดีจังหวัดเลยโดนน้ำป่าทะลักนะครับเนาะ เฮาก็จ้วยกั๋นส่งก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋ หรือใผมีสตางค์ก็จ้วยกั๋นบริจาคตวยนะครับเน่อ เฮาเป๋นคนไทยตวยกั๋น บ่ละทิ้งกั๋นนะครับ อย่างน้องซุนฮีโดนพายุปั๊ดกระเบื้องก็มีป้อแม่ปี้น้องมาจ้วยกั๋น อย่างต๋อนนี้จังหวัดเลยโดนน้ำป่าทะลักเข้าหมู่บ้านหรือตางจังหวัดเนาะครับเนาะ เฮาก็จ้วยกั๋นส่งก๋ำลังใจ๋ หรือใผมีอะหยังก็จ้วยกั๋นส่งเนาะ พวกไอ้น้ำดื่ม พวกมาม่า พวกหยังเนาะครับเนาะ จ้วยกั๋นกำครับ มากิ๋นข้าวครับ วันนี้น้องซุนฮีมีสาระนะ เป๋นไปได้อย่างไร นี่ครับ พายุโซนร้อนครับ อย่างวันนี้บ้านน้องซุนฮีก็ตกวันค่ำนะครับ พริก บ่เกิดกับใผ ใผบ่ฮู้นะครับ ตกต๋าเป๋นนะดีใค่หัว ตกต๋าตั๋วเป๋นดีใค่ไห้นะครับ มะเขือแจ้เนาะ วันนี้เอาสั้นๆ แต่ได้ใจ๋ความนะครับเนาะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวน้องซุนฮี ใผบ่อิ่มบ่ต้องออกร้านครับ <laughs> กากหมูกากหยัง หมดนะครับ วันนี้กากหมู ขนาดถาดบ่เละบ่เล่นขนาดนั้นนะครับ ยังหมดนะครับ ปลาทูเค็ม ปลาทูแดงนี่ทอดเหมาะ เฮามาล้างน้ำให้ก่อน ถ้าเฮาบ่ล้างน้ำนี่มันจะเค็มขนาดนะครับ ปากั๋นเริ่มทยอยขุดมาขายแล้ว หน่อไร่ปี๋นี้แปง โหล 20 บาทนี่หว่า ตันต้มแจ่มนะครับ จอผักกาดใส่หยังพ่อง ตุ๊บหอมแดง หอมขาว แต่สูตรผมซอยข่าใส่หน่อย กะปิ บ่าฮากใส่ลงไปครับ น้ำ เอ้ย บะขาม มะขามส้ม มะขามเปียกเฮาเนี่ยครับ เด็ด ออกส้มๆ นิดๆ หน่อยๆ นะครับ ครับ ช่วงนี้เนาะ ฝนตกชุก ไอ้ยุงจะนักนะครับ จ้วยกั๋นดูแลตั๋วเก่าตวย บ่ว่าจะไข้เลือดออกและโรคชิกุนนะครับ กุนยา ข้าวก็อุ่นๆ อยู่ครับ ปลากระจ่องนี่ผ่ออย่างคนเฒ่าเนาะ ปลาทูเค็มกิ๋นกับพริกแห้ง จวนเมียมานั่งกิ๋นตวย กับเมียบ่นั่งกิ๋นตวย อายว่ะ คนงามมันตึงอายครับ โม่ข้าวดีแต๊แลงนี่ เฮาก็บ่ได้จ่อเต้าอี้นะครับ ป๋าอย่างนี้แบ่งหื้อเมียหมดนะครับ มันจะเหลือขี้ซากอีกนะครับ แต่ปลาจ่อมนี่เมียบ่กิ๋นนะครับ กำสองกำครับ ปลาทูแดงนี่บ่แปงได้เนาะ เหมาะเฮาเฮ้ย ป้อแม่ปี้น้องลองเอาไปทอดผ่อนะครับ ล้างน้ำนี่ก่อนเด้อ หักหาง กำแล้วครับ จอผักกาดเหมาะแต๊ครับ เหมาะของแต๊ เยียะคนเดียวมันยังเหมาะครับ ลองเยียะเต๊อะครับ อย่างตี้ผมบอกครับ ตุ๊บหอมแดง หอมขาว ซอยข่าใส่หน้อย กะปิลงไปหื้อหน้อย หรือใผน้ำปลาฮ้า หรือใผบ่มีปลาฮ้าหรือกะปิเนาะ สมัยนี้มันน้ำปลาฮ้าสะดวกสบาย น้ำปลาฮ้าสำเร็จรูป โยนลงไปแล้วก็น้ำ เอ้ย บะขามเปียกนะครับ ใส่ไป ปรุงรสเหีย คือ น้องซุนฮีก็ขอโต้ษขออภัยกับป้อแม่ปี้น้องตวยนะครับ ตี้มาเยียะหื้อป้อแม่ปี้น้องน้ำลายไหลต๋อนแม่ค่ำแม่แลง สำหรับคนตี้บ่กิ๋นข้าวแม่แลงนะครับเนาะ อันนี้ตึงขอโต้ษแต๊ๆ ครับ แลงนี้น้องซุนฮีจะขอลาไปก่อนนะครับ กับป้อแม่ปี้น้องก็ดูแลตั๋วเก่าตวยเน้อครับ เพราะว่าฝนตก ยุงมันนัก หรือใผบ้านติดป่าติดเขาก็ระวังตวยนะครับเนาะ ระวังน้ำป่าไหลทะลักนะครับ แลงนี้น้องซุนฮีขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ